สวัสดีค่ะแฟนเพจ Zoom Rayong อยู่กับแอดมินศูนย์สามสองค่ะ อยู่บนทางต่างระดับ แยกการนิคมค่ะ อยู่บน ต่างระดับค่ะมีอุบัติเหตุรถ เฉียวชนกันค่ะตอนนี้ขวางการจราจรอยู่ตอนนี้แอดมินศูนย์สามสองอยู่ขาเข้าขาเข้ามาบตาพุธค่ะ บนสะพานต่างระดับ ช่วงนี้ คนงานกำลังเลิกงานเนาะแอดมินกลัวเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนตอนนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะแต่ขวางการจราจรอยู่ช่องขวา ขาขึ้นมา ขาขึ้นขึ้นมาทางต่างระดับ การนิคมค่ะที่จะเข้ามาบตาพุธเนาะ ให้แฟนแฟนเพจที่ผ่านเส้นนี้ค่ะขึ้นสะพานต่างระดับใช้ความระมัดระวังค่ะ โอ้ย มี กระบะเฉียวชนกันสองคันค่ะ นี่เลยตอนนี้ขวางการจราจรอยู่บนสะพานต่างระดับ อ๋อมีข้างล่างด้วยครับ อ่าเมื่อกี้แอดมินได้ได้รับแจ้งข้างล่างค่ะพอดีเห็นข้างบนก็เลยวิ่งขึ้นมาข้างบนก่อน เนี่ยค่ะเดี๋ยวมาไล่เตือนภัยแฟนเพจก่อนค่ะ ว่า ออกจากห้วยโป่งมาจาก มาจากบ้านช้างมาจากห้วยโป่งค่ะขึ้นสะพานต่างระดับฝั่งขวาสุด จะมีรถขวางการจราจรค่ะตอนนี้รถจอดอยู่สี่คันค่ะ ให้แฟนเพจใช้ความระมัดระวังเนาะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะลงไปข้างล่างค่ะเดี๋ยวตอนนี้มาไลฟ์เตือนภัยก่อนข้างบนค่ะ โอ้ยใจเย็นค่ะใจเย็นแอดมินก็เสียว เนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ ใกล้ๆจะห้าโมงแล้วเนาะคนกำลังจะเลิกงานแล้ว เนี่ยค่ะบนสะพานต่างระดับแยกการนิคมมาบตาพุธค่ะมีอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันขวางการจราจรอยู่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ มี อีซูดีแม็กคันนี้ ทะเบียนบอใบไม้วอแหวน ห้าสองเก้าหนึ่งระยอง นี่หนึ่งคัน โอ้ย รายงานไปเสียวตูดไปค่ะ เนี่ย โอ้ยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ อยู่ ตอนนี้ ตอนนี้ขวางการจราจรอยู่เนาะบนสะพานต่างระดับ ขาเข้ามาบตาพุธค่ะ และแฟนเพจ ที่ขึ้นมาตรงนี้ใช้ความระมัดระวังค่ะมีอุบัติเหตุอยู่ข้างบนสะพานต่างระดับตอนนี้ได้รับแจ้งมาข้างล่างก็มีค่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลัง ข้างล่างปะ โอ้ย ทางไหนวะ โอเค เคลียร์เรียบร้อยเดี๋ยวอ่าศูนย์สามสองขอจบรายงานสดได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยว อ่าไปดูข้างล่างค่ะข้างล่างมีอีกเหตุหนึ่ง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ